ของสภาพระสังฆราช หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนพี่น้องแต่ก็ต้องกลับมาที่นี่ แม้กระทั่งบางครั้งเหนื่อยอาจจะลงข้างทาง แต่พอรู้สึกว่าพระก็คุ้มครองแล้วก็นำมาที่นี่ปลอดภัยมาเจอลูกๆมีกำลังใจแล้วก็เริ่มที่จะมีชีวิต ในพระเณรจอมปองเราแบบนี้เสมอทุกครั้ง พ่อก็ไม่รู้ว่าเราเตรียมซ้อมเตรียมพิธีกันพ่อยังนึกเสมอว่าทุกวันทุกวัน เป็นประจำปกติ ที่พ่อจะต้องอยู่กับลูก ที่เราใช้ชีวิตใน บ้านเณรจอห์น ปอลนี้อย่างดีที่สุดทุกวัน ตั้งแต่เช้าจดค่ำ แล้วก็จะค่ำที่จะไปสู่วันเช้าใหม่ ที่สดใส ที่ มีพลัง มี กำลังขับเคลื่อนเพราะรู้สึก3 ปีนี่มัน ดูมันก็จะช้าไปเพราะว่า แต่ละวันแต่ละวันที่มันขับเคลื่อนอย่างมีความหมาย แต่พอมาถึงวันนี้รู้สึกมันรวดเร็วมัน ผ่านไปอยากจะกลับไป เอารายละเอียดแต่ละวันแต่ละวันที่ มีความหมายเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามถึงวันนี้พ่อก็ต้องบอกว่าพ่อ ภูมิใจ ดีใจ แต่ก็มั่นใจอย่างน้อย มั่นใจเล็กๆว่าอย่างน้อย เรา เป็นความมั่นใจที่พ่อ รู้ได้ เห็นได้ อย่างน้อยไม่มากก็น้อยหรือบางคนก็ก้าวหน้าเติบโตอย่างเห็นได้ชัด วุฒิภาวะ ความคิดความอ่านความรับผิดชอบความมีน้ำใจ การรู้ภาษา การรู้จักคิดรู้จักสร้างสรรค์ รู้จักช่วยเหลือคนอื่นรู้จักที่จะ มีความรับผิดชอบ อื่นๆอีกมากมายที่ รวมกันอยู่ในบรรยากาศ ที่พ่อได้ อยู่กับพวกเรา พ่อต้องบอกตรงๆนะบอกตรงๆเลยว่า ชีวิตในพระเณรเนี่ยจริงๆสำหรับพ่อเนี่ย พ่อไม่อยากเลย ไม่อยากเลย ใจของพ่อคืองานอภิบาล ที่จะสามารถช่วยผู้คนมากมายหลากหลายที่พร้อมจะเข้ามา สู่ชีวิตและเป็นชีวิตที่เรา ให้ทั้งชีวิต อย่างที่เรามี อย่างที่เราได้ อย่างที่เราเป็น แต่ พระก็มอบให้พวกเรามาอยู่ในความรับผิดชอบดูแลพ่อ อย่างน้อยก็หวังว่า มาผ่านทางสังฆราช ว่าชีวิตของพ่อนั้นจะสามารถ ที่จะเป็นอะไรสำหรับเราที่จะเป็นภาพของการเป็นสงฆ์ของพระคริสตเจ้าที่มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น ทุกวันทุกวันที่ เราต้องวางใจในพระและในเวลาเดียวกันก็เต็มที่กับที่สุดกับทุกกรณีของชีวิต และที่สุดเราก็เข้ามาสู่ชีวิตที่พ่อ ต้องน้อมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า และความยิ่งใหญ่ ที่ก็คงจะเป็นกำลังใจว่า เราไม่ใช่แค่นี้อย่างที่พ่อได้มอง เหมือนกับเปรียบเทียบกับวัดตามวัดที่มีผู้คนมากมายที่จะให้พ่อได้ช่วยที่จะให้พ่อได้เป็นแสงสว่าง ที่จะใช้พลังพระพรของพระที่ให้กับพ่อนั้นอย่างคุ้มค่ามากที่สุดทุกวันทุกวันทุกวินาทีเพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะหมดลมหายใจสำหรับชีวิตของเรา เกิดมาทั้งดีทั้งทีในชีวิตต้องทำดีให้ได้ ต้องเป็นสิ่งดีสำหรับคนอื่นมีความหมายอยู่ที่ไหนให้มีคุณค่าที่นั่นจะจากไป ก็มีความหมาย เห็นถึงการพัฒนาชีวิตที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา ทั้งต่อตัวเราเองที่มีคุณค่าและตัวพ่อเองที่มีคุณค่าสำหรับเรา เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และวันหนึ่งที่เราไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์จะเป็นผู้นำชุมชนเราจะต้องกระจายออกไปจากหนึ่งออกไปอีกเป็นร้อย นี่น่าจะเป็นกำลังใจและคำตอบสำหรับพ่อ ที่พระได้ให้ อย่างที่ ไม่ใช่น้ำใจของเราแต่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ต้อง สละน้ำใจอย่างที่พ่อบอกแล้วเด็กคนนั้น ถามว่าหนูร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร To believe ไม่ใช่เพียงแค่หนูเชื่อ ดังที่บทร้องบทสดุดีที่เด็กคนนั้นร้องแต่ believe ตัวนี้หมายถึงการออกจากตนเองเพื่อจะมีหัวใจที่เต็มเปี่ยม ในความเชื่อจากพระเจ้าและที่พระเป็นอิทธิมีอิทธิพลในชีวิตของเราเต็มเปี่ยมและให้หัวใจที่เต็มเปี่ยมนี้กับบุคคลอื่นๆอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ นั้นพ่อบอกตามตรง และที่สุด พ่อต้องกลับไป ผู้ใหญ่พระสังฆราชก็มอบภาระให้พ่ออีกกลับไปก็ต้องไปอยู่ที่บ้านเนร พ่อถามว่ามีคนอื่นอีกไหม พระสังฆราชตอบคำเดียว ให้ช่วยสังฆมณฑล ช่วยพระเณรช่วยเณรของเราที่จะต้องค้ำพยุงให้ยังคงมีชีวิตและมีชีวิตต่อไป อย่างมีชีวิตชีวา นั้นในกรุงเทพจาก100 กว่าเหลือ60และทำยังไงให้มีชีวิตพ่อก็รับการท้าทายอีกเหมือนกับที่พ่อรับการท้าทายครั้งแรกที่มาที่เนี่ยที่พวกเราเป็นเศษหินเศษดินเลยไม่รู้ ก็ต้องเริ่มต้นและคุกเข่าสวดและก็บอกว่าเอาละ พ่อก็จะเริ่มต้น ไม่รู้ว่า จะมากน้อยแค่ไหน แต่พ่อก็เต็มที่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหน มาถึงวันนี้3 ปี พ่อรู้สึกมันแตกต่างจากวันนั้นที่รู้สึก มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความผูกพันพ่อต้องบอกว่ามันรู้ใจรู้จัก และ มองตาก็รู้ใจกันขนาดนั้น พ่อคิดว่าก็สมควรแล้วเหมาะแล้วถึงเวลาแล้วที่พ่อที่จะไป และพวกเราจะเติบโตขึ้นเป็นเรือนเพาะชำต้นเพาะชำต้นไม้ที่พร้อมเอาละกระถางนี้ที่เราให้เรา พ่อก็หวังว่า คิดไปก่อน ว่าต่อไปมันจะเป็นต้นไม้ แห่งกระแสเรียกของชีวิตของพวกเราทุกคน จะมองเห็นพวกเราเติบโตไม่ว่าพ่อก็ตั้งใจแล้วคิดไว้ว่าเวลาที่พ่อไปอยู่โยเซฟ พ่อก็ไม่ลืมพวกเราหรอกก็ยังคิดและบอกสัญญาพวกเราว่าถ้าพ่อมีโอกาส เอารถมารับพวกเราไปจะไปเล่นกีฬาไป ใช้ การพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวอยู่แถวสามพรานก็ไปอยู่ที่นั่นก็ไปพบกับเพื่อนๆที่กรุงเทพที่พ่อได้ดูแลต่อไป ก็หวังว่า ความหลากหลายสีสัน และความงดงามเหล่านี้มันจะเป็นต้นไม้ ที่งดงามในกระถางนี้ต่อไปแล้วก็จะบานอยู่ใน แปลงต้นไม้ ในท้องนาในท้องดินในสวน ที่เต็มไปด้วย ต้นไม้ นะ แห่งกระแสเรียกในชีวิตของเราทุกคน พ่อยังคิดว่าไม่ว่าพ่อจะจากไปพ่อยังรู้สึกว่าพวกเรา และวันนี้ที่พ่อต้องทำและต่อไปพ่อยังรู้สึกว่านี่เป็น สิ่งที่พ่อจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาให้กับพวกเรา อย่างที่พ่อ จะบอกเลยก็ได้ว่า จะไม่ทิ้งเราหรอกแม้ว่าพ่อจะไป ใจของพ่อแล้วก็สิ่งที่พ่อจะคิดจะทำหัวของพ่อจะคิดเนี่ย ก็ยังคิดต่อไปก็บอกพี่ๆเขา พ่อจะทำจะมีอะไรไหมจะทำอย่างไรจะต้องแก้ตรงไหนจะต้องให้ตรงไหน กับพวกเราและแม้กระทั่งปีการศึกษาต่อไปพวกเราจะเป็นอย่างไรเตรียมให้พร้อม พ่อก็หวังว่าพวกเรา ได้เรียนรู้ได้มอบจิตมอบใจพ่อก็เชื่อว่าหลายๆคนได้มากได้น้อยพลังที่มันแผ่ไปความสามารถประสบการณ์การถ่ายทอดทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ พ่อก็หวังว่าตรงเนี้ยเพียงพอ และถึงเวลาแล้วที่พระได้ให้พวกเราสานต่อไป ทำให้มันเกิดขึ้น และก็เป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจพ่อบอกแล้วว่าเณรจอห์น ปอลไม่ใช่ จิ๊บจิ๊บ ไม่ใช่ขี้ขี้ ไม่ใช่เล็กน้อย และนอกสายตาอีกต่อไป แต่เรามีความภาคภูมิใจ มีคุณค่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีสาระและมีการสร้างสรรค์ในชีวิตของเรา ขอให้ สิ่งที่ได้รับการเจรไนนี้การขัดเกลา การได้ อยู่ในเรือนเพาะชำนี้ พร้อมแล้วที่จะเติบโตต่อไป3 ปีจะดูว่าน้อย ก็ไม่น้อย จะดูว่ามากก็ไม่มากแต่ ก็ยิ่งใหญ่ และพ่อก็ ถามว่าพอใจไหม พอใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้ปีแรกปีที่สองพ่อก็รู้สึก มันยัง ไม่ โตหรือว่ามันยังไม่ได้หรือมันยัง ไม่เก็ตประมาณนั้น แต่แปลกนะถึงเวลาแล้วถึงวันนี้พ่อก็รู้สึก เปลี่ยนไป พ่อสามารถจะปล่อยเราได้พ่อสามารถที่จะวางใจได้พ่อสามารถที่จะมั่นใจเราได้ว่าเราจะรับผิดชอบเราจะรู้คิดรู้ทำและอย่างที่พ่อบอกแล้ว Senior Charity รุ่นพี่ที่ต้องรักน้องเสียสละเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องจำพ่อไว้นะดูแลน้องๆส่วนน้องๆที่จะต้องเชื่อฟังรุ่นพี่ ที่จะต้องรู้จักให้ความเคารพ และก็ร่วมมือกับรุ่นพี่ หากว่าสิ่งใดที่จะต้องแก้ไขผิดพลาดอย่าซ้ำเติมช่วยกัน อย่างที่พ่อได้สอนไว้ให้โอกาสแต่การให้โอกาสไม่ใช่ ใช้โอกาสอย่าง ไม่รู้คุณค่าเคยตัว ไอ้ที่เราล้อกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเพื่อเป็นการย้ำเตือนเราเสมอว่าให้เรามีสติรู้นะว่าเรารู้คิดรู้ทำกำลังทำอะไรอยู่และจะต้องทำอย่างไร ขอให้สติเนี่ย เตือนใจเราอยู่กับเราทุกคนทุกแห่งไปที่ใดก็เป็นสิ่งที่คุ้มครองเราที่จะทำให้เราได้ปลอดภัยที่ทำให้เราเจริญก้าวหน้าเป็นพระพรที่จะทำให้เราได้เติบโตต่อไป นะก็ พอดีใจพอภูมิใจและพอก็มั่นใจในระดับนี้อย่างน้อย3 ปีเนี่ยพ่อก็แปลกใจ ที่5 ปีที่วัดแม่พระกุหลาบทิพย์ ก็พอเวลาจากมาพ่อก็รู้สึก ถึงเวลาจริงๆถึงเวลา ที่ใช่แล้ว และที่ พวกเราจะเติบโตต่อไป ถ้ามากกว่านี้ก็คงจะไม่ดี น้อยกว่านี้ก็คงยังไม่เห็นอะไร แต่วันนี้อย่างน้อยที่ได้เห็นแล้วก็เป็นความมั่นใจแล้วก็ฝากไว้ในการนำของพระจิตเจ้าพ่อเป็นเพียงเครื่องมือของพระ นะ พระเป็นเจ้าที่จะทำให้ชีวิตกระแสเลือดของเรา เป็นพระพรของพระ กลับไปสู่พระพรแห่งความรักของพระเป็นเจ้าและประกาศความรักของพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา พ่อขอให้กำลังใจพวกเราและไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่สัมพรานจอแซฟกรุงเทพ พวกเราอยู่ในใจของพ่อตลอด และไม่เคยห่างไปจาก ไอ้ความรักหรือว่าความห่วงใยที่พ่อจะคิดถึงพวกเราและทุกครั้งที่พ่อให้ได้ พ่อจะรู้สึกว่าดีใจและรู้สึกเหมือนเดิมที่จะให้กับเรารักเราและก็อยู่เพื่อเราเหมือนกับที่ทุกวันที่พ่อก็ต้องดูแลห่วงใยรับผิดชอบเอาใจใส่ แล้วก็ให้กับเราทุกอนูของชีวิต ไม่มีอย่างอื่น เอาละก็ ขอพระคุ้มครองขอพระอวยพรและขอพระดูแลพวกเราในชีวิตในการเติบโตต่อไปก็ถึงเวลาของพ่อแล้วและพ่อก็บอกสังฆราชเองแหละว่า นั่นแหละถึงเวลาที่พ่ออธิการใหม่ที่ได้เตรียมตัวมาแล้วก็จะให้กับเราต่อไปก็จะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เพิ่มพูนนะ ต่อยอดพวกเราต่อไปอย่างที่พ่อได้เริ่มต้นให้กับพวกเราแล้วให้กับพวกเราได้เป็นฐาน พ่อตั้งใจอย่างเดียวคือขอให้เรามีทักษะมีฐานที่เข้มแข็ง และต่อไปเราจะต่อไปได้อย่างยาวนานอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้เพราะเรามีฐานที่เข้มแข็ง แต่ถ้าฐานที่เข้มแข็งไม่เข้มแข็ง เราอยากจะทำอะไรมันทำไม่ได้เพราะยืนขึ้นมาก็ล้มแล้ว แต่ถ้าเรายืนได้เข้มแข็งไม่ล้มเราอยากเตะฟุตบอลไปตรงไหนเราอยากจะ เลี้ยงบาสไปอย่างไรเราอยากจะเตะตะกร้อเราอยากจะ ตีแบบที่จะก้าวไปตรงไหนขาของเรามั่นคงจะทำอะไร เป็นบุญของเราที่เราจะสามารถจะทำได้อย่างที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำนั่นแหละคือเป้าหมายของพ่อนี่คือทักษะพื้นฐานที่วางให้กับเรา และอยู่กับเรายาวนานไม่ใช่ให้กับเราเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามแต่จะอยู่กับเรา ตลอดไปขอพระอวยพรลูกๆทุกคนดังที่พ่อได้อวยพรลูกๆทุกคน